ดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะ Tukta จะพาท่านผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศของชุมชนเผ่าอามิชที่เขา ทำฟาร์มทำเกษตรกรนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือต้นข้าวโพดเขาก็ได้ตัดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมมาดูใบหญ้านะคะ หรือว่าใบยากีดที่เขากำลังตัดกันอยู่นะคะ แต่ว่า Tukta มาไม่ทันตอนที่เขาตัดอยู่ แต่ว่า Tukta มาทันเนี่ยค่ะ ที่เขาก็กำลังพยายามจะตาก ใบยาจี๊ดนะคะ เดี๋ยว Tukta จะให้ท่านผู้ชมดูภาพ บรรยากาศไปด้วยนะคะ ชุมชนเผ่าอามิชนี่นะคะ พวกเขาพยายามรักษาสืบทอดวัฒนธรรม รุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ โน่นค่ะท่านผู้ชมค่ะเขาก็กำลังนั่งรถม้านะคะ ขับรถม้าไปเพื่อที่จะไปทำฟาร์มนู่นอยู่นะคะ Tukta มาเขาก็กำลังไปพอดีเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้เห็น ภาพบรรยากาศตอนที่เขาเก็บเกี่ยวต้นหญ้านะคะ นู่นค่ะ ขึ้นไปฝั่งโน้นแล้วเห็นไหมคะ นู่นนะคะ เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวเขาเลี้ยวมาตัดต้นหญ้าแถวนี้นะคะ เพราะว่าเป็นฟาร์มใหญ่กว้างมากๆนะคะ ชุมชนเผ่าอามิชนี่นะคะ พวกเขายังใช้รถม้าเป็นยานพาหนะแทนรถยนต์อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นรถนะคะที่เขาเอามาตากใบหญ้านะคะ เห็นไหมคะ ตากใบยาจี๊ดก็คือจะตากเป็นเต็มเลยนะคะ แล้วก็ลงตรงนั้นนะคะ ก็คือนั่นนะคะ ลงตรงนั้นเขาก็จะเข้าไปตากไว้ตรงนั้นนะคะ เป็นต้นโอ้เนี่ยค่ะเขาก็กำลังจะมาพอดีเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นต้นใบยาเดี๋ยว Tukta ให้ดูใบยาด้วยเนาะ นี่เป็นใบยาจี๊ดนะคะ ว้าวมีทั้งใบเล็กใบใหญ่นะคะ แต่ที่นี่บอกตรงๆนะคะ ใบยาจี๊ดของเขาจะใบใหญ่มากนะคะ ใบใหญ่จริงๆนะคะ เขาก็จะตัดเฉพาะที่แบบว่าเริ่มเหลืองไปแล้วนะคะ ก็จะมีหลายพันธุ์พันธุ์เล็กพันธุ์ใหญ่แบบนี้นะคะ เวลาเขาตัดเสร็จ Tukta ก็เห็นเขาตัดเป็นท่อนๆ แล้วก็วางไว้นะคะ แล้วเขาก็จะมาเก็บ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเขาตัดตรงนี้จะเป็นป่าข้าวโพดนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆ คนเขาก็จะมา เขาเรียกว่า motorhome นะคะ ก็คือมาตั้งแคมป์กันอยู่เยอะเลยนะคะ ที่เขามาตั้งแคมป์อยู่นี่ก็ไม่ใช่ฟรีนะคะ เขาจะต้องเช่าพื้นที่นะคะ แต่ motorhome ของเขาเองนะคะ ก็จะพากันมาตั้งแคมป์อยู่กัน เยอะเลยนะคะ เสียแค่ค่าเช่าที่นะคะ Tukta เห็นภาพบรรยากาศก็เลยอยากจะเอามาให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่เขาเรียกว่าชุมชนเผ่าอามิชเขาจะอยู่อย่างเพียงพอเลยนะคะเขาจะใช้รถม้าเป็นยานพาหนะไปไหนต่อไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปไกลๆนะคะ มี FC ถามมาว่าถ้าเกิดว่าไปไกลๆไปรัฐอื่นอะไรอย่างนี้นะคะหมายถึงว่าไปที่อำเภออื่นนะคะ เขาก็จะมีรถรับจ้างนะคะ เป็นรถตู้หรือว่ารถเก๋งหรือว่ารถอะไรก็ช่างส่วนตัวของเขานะคะ เขาก็จะเรียกให้มารับเขาไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่แถวหมู่บ้านใกล้ๆกัน เขาก็จะนั่งรถม้าของเขาไปเองค่ะ เป็นบรรยากาศน้องม้าก็ไล่กันวิ่งเข้าไปนู่นแล้วนะคะ เนี่ยนะคะเป็นภาพบรรยากาศรถมอเตอร์โฮมนะคะ หรือว่าเขามาแคมปิ้งกันนะคะ ต้องเช่าที่นะคะ แต่ว่าภาพบรรยากาศสวยงามติดกับฟาร์มติดกับ Amish Village หรือว่า Amish Country เลยนะคะเนี่ยค่ะ อยู่ที่แลงคาสเตอร์หรือว่าแถวแกปคริสเตียนาที่ Tukta อยู่นิวฮอลแลนด์เนี่ยค่ะ จะเป็นบรรยากาศของชุมชนเผ่าอามิชหมดเลยนะคะ คนเขาก็จะพากันมาท่องเที่ยวเพื่อที่จะมาดูภาพบรรยากาศการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมเลยนะคะ อันนี้ตั้งแต่สมัยเอเบรแฮมลิงคอล์นเลยนะคะ ก่อนสมัยเอเบรแฮมลิงคอล์นอีกนะคะ แล้วเขาก็ยังรักษาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสังเกตนายกรัฐมนตรีเอเบรแฮมลิงคอล์นไหมคะ ก็จะหน้าคล้ายๆคนอามิชหมดเลยนะคะ เพราะว่าต้นกำเนิดหรือว่าเชื้อชาติของประธานาธิบดีแลงเกวนนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนชุมชนเหมือนคนอามิชเลยนะคะ อันนี้นะคะเขาก็กำลังเก็บใบหญ้ามาอยู่นะคะ เขาตัดเสร็จเก็บใบหญ้าขึ้นตรงรถนั่นนะคะ นั่นค่ะ เห็นไหมคะ เขากำลังมาฝั่งนี้ แต่ว่าเดี๋ยว Tukta ก็จะรีบไปเจอเพื่อนนะคะ เดี๋ยว Tukta ไปเจอเพื่อนก่อน เดี๋ยวก็จะกลับมาอาจจะกลับมาถ่ายภาพบรรยากาศตอนที่เขาเก็บใบหญ้านะคะ เขาก็เก็บแล้วก็เอาขึ้นรถแบบนี้แล้วก็ตากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือวิถีชีวิตของชุมชนเผ่าอามิชก็คล้ายๆกับชนบทบ้านเรานะคะ อยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าบ้านเราตอนนี้คือทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะพากันใช้รถแทรกเตอร์หรือว่าอะไรกันหลายๆอย่างแล้ว แต่ว่าชุมชนเผ่าอามิชก็ยังใช้ม้านะคะ ช่วยลากอุปกรณ์ในการทำเกษตรอยู่นะคะ Tukta ก็ชอบบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ เหมือนบรรยากาศบ้านนอกเราเป๊ะเลยนะคะ แต่ว่าบ้านเมืองเขาจะดูสะอาดสะอ้านมีระบงระเบียบนะคะ แล้วก็มีกฎ แล้วก็คือเขาทำทุกอย่างต้องกฎแล้วก็สะอาดสะอ้านเนี่ยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลย Tukta อยากเลยเอามาแชร์กับท่านผู้ชมนะคะ โอเคค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็จะขอจบคลิปวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนนะคะภาพบรรยากาศนี้นะคะ ก็จะมาหาชมได้เฉพาะอยู่ที่ในแลงคาสเตอร์แถวนี้นะคะ แต่ว่าชุมชนเผ่าอามิชเขาก็พากันขยายกลุ่มของเขาไปอยู่หลายๆรัฐอยู่นะคะ แต่รัฐนี้นะคะจะเป็นรัฐแรกที่เขาอพยพมาอยู่เลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ